สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะนำสาระดีๆมาแนะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนตกบ่อยเนาะหนอนนะคะคุณผู้ชมมาบุกบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยานะคะ ง่ายๆนะคะ เพื่อไล่แล้วก็กำจัดหนอนตัวเขียวตาโตๆนะคะ ที่มากัดกินใบบอนสีของเราค่ะคือมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ที่จะวนเวียนเป็นวัฏจักรของเขานะคะ ประมาณเจ็ดวันนะคะหนอนผีเสื้อนะคะเขาจะมาไข่ทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัว ซึ่งช่วงที่มันมันวางไข่มันชอบมาตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งเราจะมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ เวลาเขาเขามาวางไข่นะคะ จะมาเห็นอีกทีนึงก็ต่อเมื่อเขาฟักเป็นตัวละ บอนสีของเราหรือว่าต้นไม้ของเราโดนกัดแหว่งไปแล้วนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาทำสูตรปลอดสารกันนะคะ เพื่อกำจัดเขาไปค่ะ วิธีไหนทำอะไรอย่างไรมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel เนี่ยค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปกำจัดหนอนตัวเขียวกันเลยค่ะ นานๆทีมาสำรวจทีนะคะคุณผู้ชมเริ่มที่จะมาอีกแล้วนะคะ ถ้าเดินดูแล้วใบไม้ของคุณผู้ชมแหว่งๆแบบนี้นะคะ พลิกดูใต้ใบก็จะเจอศัตรูทันทีเลย คือหนอนตัวเขียวนะคะหนอนผีเสื้อนั่นเองนะคะ ถ้าเห็นปุ๊บนี่รีบจัดการเลยนะคะ มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มว่าก็ใช้อยู่นะทำไมมันยังมีอยู่นะคะ จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ ของเรานี่มันเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งหนอนผีเสื้อเขาก็จะมีวัฏจักรของเขาวงเวียนชีวิตของเขานะคะ ประมาณเจ็ดวัน เขาก็จะมา มาไข่ทิ้งไว้นะคะ ซึ่งช่วงเจ็ดวันนี้เราก็กำจัดไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเจอเจ็ดวันสิบวันนะคะ มันมาอีกแล้วนะคะ มากลางคืนเนาะ เป็นตัวเป็นๆเลยนะคะ คือผีเสื้อนั่นแหละ ก็จะมาวางไข่ไว้ ซึ่งเราก็จะไม่เห็น พอครบกำหนดของเขาการฟักไข่ มันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ เราถึงจะเจอทีนึงก็ประมาณสิบวันนะคะ เจอแล้วก็จัดการด้วยสูตรนี้เลยนะคะ ใช้อะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็น้ำยาเส้นนะคะ ต้มนะคะนำไปต้มในน้ำเดือดๆค่ะ ยี่สิบ นาที แล้วก็น้ำเปล่านะคะ หนึ่งลิตร แล้วก็น้ำยาล้างจานยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วก็ฟอกกี้นะคะ ที่ฉีดพ่นค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ คุณผู้ชมนำยาเส้นนะคะ หนึ่งห่อไปต้มกับน้ำประมาณ หนึ่งลิตรนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที รอให้เดือดนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ให้เย็นแล้วก็กรอกใส่ขวดไปใช้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น น้ำส้มควันไม้นะคะ สั่งทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้มีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะคะ เกิดจากการเผาถ่านนั่นเองนะคะ ก็จะช่วยเร่งรากเร่งดอกเร่งผลด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ น้ำส้มควันไม้สามารถกำจัดไล่มดหนอนแมลงต่างๆนะคะศัตรูพืชนะคะ ให้ไปไกลๆต้นไม้ของเราด้วยกลิ่นความฉุนของถ่านนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเนาะบำรุงต้นไม้ได้อีกต่างหากค่ะ หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ตามร้านเกษตรทั่วไป แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ มีหลายราคา มีหลายขนาดนะคะ สะดวกวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นได้เลยนะคะ ส่วนน้ำยาเส้นยาฉุนนะคะ ที่เรานำไปต้มนะคะ จะไปรบกวนระบบประสาทนะคะทำให้รู้สึกมึนงงได้รับมากๆนะคะ ก็จะไปอุดตันระบบหายใจของเขานั่นเองนะคะทำให้พวกหนอนแมลงนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้หรืออาจถึงตายได้ค่ะ มาดูอัตราการใช้วิธีการใช้กันเลยแม่จิ๋มก็ใช้นะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะเขย่าขวดก่อนเลยนะคะ ถ้าปลูกต้นไม้อะควรที่จะมีติดบ้านไว้นะคะ เพราะพวกหนอนแมลงมันมาอยู่แล้วเนาะ ใช้หนึ่งฝาเลยค่ะ ต่อไปน้ำยาเส้นนะคะหนึ่งฝาค่ะ เทลงไปเลย น้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะหนึ่งช้อนกะกะเอา ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำส้มควันไม้อยากใช้เฉพาะยาฉุนได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากแม่จิ๋มจะใช้ผสมกันแบบนี้ค่ะ มันจะเข้มข้นดีนะคะ คนให้เกิดฟองเลยค่ะ ได้แล้วก็นำใส่ฟอกกี้หรือว่าฉีดฉีดพ่นนะคะ ไปฉีดพ่นตามใบพืชผักที่ต้องการเลยนะคะ ฉีดทั้งบนใบนะคะ แล้วก็ใต้ใบ ยิ่งถ้าเห็นตัวแบบนี้นะคะ จัดการเลยนะคะ เขาตายนะคะ คุณผู้ชมนี่ ช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้เลยนะคะ จัดการเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหม เริ่มที่ขยับตัวแล้วน้ำยาล้างจานนะคะ จะไปช่วยนะคะ อุดตันตามรูขุมขนของเขาต่างๆนะคะทำให้เขาหายใจไม่ออกแล้วนะคะ พูดง่ายๆเนาะ <laughs> ตามหลักนะคะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะไปช่วยนะคะ ให้เขาเขาไม่ชอบกลิ่นอยู่แล้วนะคะนี่ ขับไล่พวกแมลงต่างๆนะคะ น้ำยาล้างจานก็ไปช่วยยับยั้งพวกไข่นะคะ ที่ยังยังไม่ได้ฟักนะคะ อาจจะฝ่อไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งเจอสองสองต้นแล้วนะคะ เริ่มที่จะมาอีกแล้วของแม่จิ๋มนี่ก็ห่างกันพอสมควรนะสิบกว่าวันนะถึงจะเจอเนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ฉีดบ่อยๆเนาะพอเห็นมันหายไปแล้วแม่จิ๋มก็เลิกฉีดพ่นไปเลย <laughs> ก็แบ่งๆธรรมชาติบ้างนะคะ เป็นวงเวียนชีวิตของเขานะคะ ไหนมาดูสิคะว่าเป็นยังไงเนาะแม่จิ๋มก็ทิ้งไว้แป๊บเดียวเองเห็นไหมคะตัวหยิกตัวงอเลย มีคุณผู้ชมเข้ามาถามแม่จิ๋มเหมือนกันนะว่าอู้ขนาดแม่จิ๋มใช้นะมันยังมีมาอีกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า มันก็มาเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเรายืดระยะเวลา ได้นานพอสมควรค่ะแม่จิ๋มก็ไม่ได้ฉีดพ่นแบบทุกๆสามวันด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยระบาดเนาะเจอทีแม่จิ๋มค่อยมาฉีดพ่นทีอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ได้ยาวเหมือนกันนะคะบางทีครึ่งเดือน ถึงหนึ่งเดือนค่อยเจอทีหนึ่งนะคะนี่ เราไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะ ซึ่งเรากำหนดไม่ได้เนาะผีเสื้อเขาชอบมาตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะมาแบบว่าไข่ไว้ แล้วก็เป็นสูตรธรรมชาติด้วยนะคะ อย่าว่าแต่ธรรมชาติอย่าว่าแต่ธรรมชาติเลยค่ะคุณผู้ชม สูตรเคมีนะคะ ใช้ไปเถอะนะคะ เราก็ยังต้องใช้ซ้ำๆหลายๆครั้งเลย ไม่ใช่แบบว่าฉีดทีเดียวได้ทั้งปีทั้งชาติงั้นไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม มันเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้บ่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งเจอนะคะเนี่ย ยังตัวเล็กๆอยู่อีกต้นนึงนะโห ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ไหมคะ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวเขาจะอ่อนไปเลยค่ะนี่ สูตรนี้ตายทันทีนะคะ ถ้าเป็นไข่ที่ยังค้างๆตกอยู่เนี่ยก็จะฝ่อนะคะ มันก็เหมือนหมดฤทธิ์ยานะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันอะ มันมาอีกมันก็ไข่ได้อีกนะคะ มันก็ฟักเป็นตัวแบบนี้ได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้มีเนาะ ก็ต้องใช้ตลอดนั่นแหละนะคะ มาดูต้นนี้นะคะ เมื่อวานยังยังไม่มีนะ ใบยังสวยสมบูรณ์ค่ะ พอดีเมื่อเช้ามาเดินสำรวจดู ก็เลยเห็นปลายมันแหว่งแบบนี้เนี่ยค่ะ แม่จิ๋มก็เลยจัดการด้วยสูตรนี้แหละฉีดไปแล้วเห็นไหมคะ นี่ตั้งแต่เช้านะ นี่แม่จิ๋มยังไม่ได้เอาซากเขาออกนะคะ เนี่ยเขาตายแล้ว ก็คือถ้าเป็นเห็นเป็นตัวแบบนี้เราสามารถฉีดพ่นเนี่ยเขาตายทันทีนะคะเนี่ย ขนาดตัวยังตายเลยนะคะ ถ้าเขาไข่วางไข่ไว้ มันก็ฝ่อไม่มีการฟักนะคะ แต่ว่ามันก็มีหมดอายุมันก็ต้องมาอีกอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ เราต้องใช้เรื่อยๆบ่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสารเคมีก็ยังต้องใช้บ่อยๆเหมือนกันนะคะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ ที่พวกหนอนแมลงมันจะมารบกวนต้นไม้ของเรานะเนี่ย ถ้าไม่อยากให้มีเราก็ฉีดพ่นบ่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวนี้แม่จิ๋มแบบนานๆทีฉีดทีเห็นทีค่อย เจอทีอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยมาฉีดพ่นทีหนึ่งป้องกัน จะได้เจอตัวเลย ขนาดนี้ก็ใช้ได้นานนะคะคุณผู้ชม เป็นโอ้อาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์เงี้ยครึ่งเดือนนะคะ ค่อยเจอทีหนึ่งและนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้วิธีกำจัดพวกหนอนแมลงต่างๆนะคะหนอนผีเสื้อที่มากัดกินใบเพลี้ยไฟไรแดงมดต่างๆใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มสูตรนี้ได้ค่ะคุณผู้ชมไปสังเกตดูนะคะ ว่าในกระถางคุณผู้ชมมีมดไหมนะคะมดนี่ก็เป็นตัวการสำคัญที่ขนเพลี้ยมานะคะโดยเฉพาะบอนสีนะคะจะเป็นเพลี้ยไฟนะคะจะเกาะตามโคนต้นนะคะมันจะมาดูดน้ำเลี้ยงเนาะกัดนะคะบอนสีของเราให้เป็นแผลเนาะเราก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะตรงโคนต้นเลยจ้า บางทีมองไม่ค่อยเห็นนะคะจะเป็นตัวเล็กๆนะคะออกน้ำตาลดำๆเล็กๆนะคะสังเกตดีๆนะคะถึงจะเห็นนะคะแต่ถ้าในกระถางมีมดนะมีแน่นอนเลยค่ะ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอีกหนึ่งวิธีนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้เพื่อกำจัดไล่มดหนอนแมลงต่างๆหนอนตัวเขียวที่มากัดกินบอนสีของเรานะคะเป็นสูตรปลอดสารปลอดภัยทั้งตัวเรา สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะแม่จิมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะหากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรนะคะคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ